นี่ สวัสดีค่ะทุกคน Good morning from Kelso นะคะ เช้านี้เราอยู่กันที่เคลโซค่ะ มาสนามรักบี้ Rugby Stadium at Kelso. Ali, he has training at rugby stadium at Kelso. So it's quite windy and cold and a little bit rain. หนาวนิดนึงนะคะ ฝนตกด้วยนะคะ มีลมแล้วก็ เอ่อ นี่นะคะ เราอยู่ตรงจุดจุดสูงและมองเห็นวิวของเมืองเคลโซนะคะ นี่ พี่อาลีมีเรียนรักบี้นะคะ พี่อาลีเรียนอยู่ตรงนู้น นี่นะคะ เรากำลังเดินขึ้นบนเขามาค่ะ เราจะไปซื้อขนมกัน นี่ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ พี่อาลี่กำลัง train อยู่ที่สนามรักบี้นะคะ ที่มีเด็กๆกำลังเล่นกันอยู่ตรงโน้น ทีมพี่อาลี่น่าจะอยู่ที่มีเสื้อสีเขียวสะท้อนแสงนั่นนะคะ พี่อาลี่ พี่อาลี่คนซ้ายสุด ใส่เสื้อแขนยาวสีดำอยู่ใกล้ๆโค้ชนั่นนะคะ ถุงเท้าแดงนั่นน้องเอลซ่ากับพี่เคนนี่ค่ะ ฮัลโหลพี่เคนนี่ น้องเอลซ่า Can you see พี่อาลีมามีมามีเห็น Really? ขนาดนั้นเลยเหรอคะ Whole world เลยเหรอ ไม่ใช่ whole Kelso เหรออ้าวใครเห็น ใครเห็นอาลี่มั่ง ใครเห็นมั่ง ไปไปซื้อหนมกัน นี่นะคะอู้ตรงโน้นมีแสงพระอาทิตย์ส่องลงมาสวยเลยนะคะว้าว
Nearly there. Can you help me, Mommy?
เอาค่ะ เราจะไปซื้อขนมกันแล้ว Love you, love you. ฮะใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะแนว ทำพี่แรงจัง เดี๋ยวพี่เจ็บ
That's what you told me, Mommy.
No.
Yes, it <laughs>
No. ไป ใครจะกินขนมอะไร ไป เอาทักทายคุณผู้ชมแล้วบ๊ายบายค่ะ
Bye.
บ๊ายบาย